แล้วก็มีคนมาคุมอีกสองคนอยู่ด้านข้าง
อยู่ในนรกเลยอะ
ฝาก
เปลี่ยนได้อะค่ะ วิ่งมีเล็บด้วย
ก็ช่างจินตนาการนะลูก
น่ารักอ่ะ ไม่ใช่เล็บเหรอ
ใครว่าช่วยใส่หน่อย ว่าเป็นเล็บซะงั้น
เข้าใจว่าเป็นเล็บจริงๆนะเนี่ย
นางดีใจนางมีเล็บ
จริงมันก็เหมือนเล็บ
น้องบนข้างบนที่อะไรนะ
คิดว่าเป็นเล็บเลย
ข้างบน
ตกใจจะให้ดูทำไม
อ๋อ
แล้วมีการถามว่าชื่ออะไร
เขาชื่อตูนค่ะ เขามากับนุ้ย
อ๋อ
ค่ะ
น้องมีนิ้วห้านิ้ว
ไม่เขาเขารู้จักกันกับมาร์คค่ะ
โอเค
เออยังไม่จบแล้วต่อด้วย
ลืมแล้วป้าไม่ได้ยินอะไรเลย
ชัดเลย
แต่ป้าป้าป้ามาแต่นั่งน้องสามคน
เดี๋ยวไม่ต้องเดี๋ยวต้อง